สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงคลิปที่ 3 ของบทพากย์ทัวร์เกี่ยวกับประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้จะเป็นคลิปที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของปฏิทินที่ใช้ในประเทศไทยครับ จะมีบทพากย์ว่ายังไง มาเริ่มกันเลยครับ The official calendar in Thailand is based on the Buddhist era, which is 543 years ahead of the Gregorian calendar. ครับ สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ ซึ่งถ้าแปลความหมายแบบ ให้พอเข้าใจก็จะหมายถึงว่า The official calendar in Thailand is based on the Buddhist era ก็คือ ปฏิทินที่ใช้ในทางราชการของประเทศไทย จะอยู่บนพื้นฐานของสมัยพุทธกาลคือพุทธศาสนา which is 543 years ahead of the Gregorian calendar ซึ่งก็จะมาก่อน ปฏิทินสากล 543 ปี นะครับ นั่นแหละครับคือคำแปลคร่าวๆประมาณนี้ ซึ่งในบทนี้คุณสามารถใส่ลูกเล่นเพิ่มเติมเข้าไปให้ลูกทัวร์ฟังได้ อย่างเช่นว่า ยกตัวอย่าง หมายเลขปฏิทินปีนี้ก็คือ 2563 ซึ่งถ้าปฏิทินสากลก็จะเป็น 2020 นั่นแหละที่ใช้อยู่ ซึ่งถ้าแตกต่างกันเอาตั้ง 263 2563 ลบกับ 2020 ดู ก็จะเท่ากับ 543 นั่นนะครับ ก็คืออาจจะใส่ลูกเล่นตรงนี้ไปด้วยการยกตัวอย่างที่เป็นชัดเจน ให้เขาเห็นภาพ โอเคครับ เมื่อดูคลิปจบแล้ว รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ กดที่รูปกระดิ่งเพื่อเตือนเวลาเรื่องราวที่อัปเดตใหม่ๆมา ท่านจะได้ทราบโดยอัตโนมัตินะครับ คลิปต่อไปผมจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น คิดไว้แล้วว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับ ที่ว่าประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ เดี๋ยวจะมีบทพากย์ว่าไงคราวหน้ามาติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ